อ่ะฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับผมพี่เฟรมเกม Minecraft เอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้าขนาดยักษ์ไก่เช่นเคยปานี้พี่บอกได้เลยว่าพี่ตื่นเต้นมากเลยนะครับเราจะได้ item ในตำนานแล้วไม่รู้ว่าเราจะรีบพูดทำไมนะเราก็ไม่ได้รีบหรอก <laughs> เพราะยังไงคลิปเราก็ต้อง20กว่านาทีอยู่แล้วนะครับผมนะไม่ต้องรีบพูดก็ได้ โอเคแล้วก็ ตอนนี้เราก็มีขวานมีค้อนมีเรียบร้อยหลายอย่างนะครับผมนะคือตอนนี้เรามีหลายอย่างมากเลยเว้ยแล้วก็มี item พิเศษหนึ่งอันด้วยแล้วก็พี่ได้เสกบอสไอ้นี่มาไว้ด้วยบอสเหลืองนะครับผมซึ่งมันอยู่ในนี้เดี๋ยวไอ้บีเมลด้วยวันนี้น้องแมวเนี่ยซึ่งมันอยู่ในนี้นะครับผมนะพี่ได้เสกมาทิ้งไว้หนึ่งตัวโอเคตอนนี้เราได้อันนี้มาหนึ่งอันใช่ปะ ใช่ปะนี่เราได้แบบ อันนี้มาหนึ่งอันซึ่งเราสามารถทำดาบอะไรได้ดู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 ทุกคนดูปุ๊บนี่เราสามารถทำดาบ damage 32ได้ซึ่งเป็นดาบที่เราสามารถบินได้นะครับผมนะก็มีน้องหลายคนที่บอกว่าพี่ครับไม่ทำไมไม่ทำ damage ดาบ damage 21 29ดาบนั่นดาบนี่ดาบโน่นนะครับผมนะซึ่ง พี่อยากได้อันนี้ <laughs> ไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะกูอยากได้อันนี้นะครับผมนะอยากได้ไม่ใช่อะไรหรอกคืออันนี้มันช่วยเราอย่างหลายอย่างเพราะว่าอันเนี้ยคือมันสามารถอย่างแรกเลยก็คือความสามารถของมันนะก็คือมันสามารถบินได้ซึ่งเราจะเดินทางไปเกาะนั้นเกาะนี้ขึ้นไปบนฟ้าไปนรกไปอะไรเงี้ยคือมันเร็วมากแบบ speed อะ speed จัดๆบอกได้เลยว่า speed จัดแต่ก่อนที่เราจะทำได้ก็คือเราต้องทำอันนี้ให้ได้ก่อนนะครับก็คือมันเป็นโต๊ะ craft ของเรานั่นเองโต๊ะ craft ดีๆอันนี้นะครับผมนะซึ่งมันใช้โต๊ะไล่มนนะครับแล้วก็โต๊ะ craft นะครับผมนะเราจะดูก่อนละกันว่าเราจะสามารถทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวหา obsidian แป๊บ สงสัยเราคงต้องไปเช่า obsidian ใน นรกเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเช่า obsidian ในนรกเดี๋ยวเราก็ มากูเตรียมพร้อมสำหรับ ghast หลายหลายตัวละเราจะไม่ตายใช่ไหม นี่แหละยิงรอยิงรอยิงรอ นี่แหละ คือถ้าเรา เป็นล้านโอ้โอ้โอ้ติดไฟด้วย เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ย ใจะเย็นเพื่อนใจะเย็นกูเอาตัวนี้ก่อน ตายโอเคสวย อะไร อะไรโอ้โหกูเข้ามาปุ๊บมึงเป็นล้าน มา ด่ากันเข้ามาโอ้ยหมู ไม่ โอ้ยกูจะตายตรงนี้ไม่ได้กูจะตายตรงนี้ไม่ได้เร็ว40กูไม่ โอ้โหเกือบตาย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  โอเคเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายเหรอครับโอ้โห แล้วบอกได้เลยว่าอาหารเรายังอยู่โอเคโอ้โหแล้วอาหารเราหายนึกว่าจะไปมีอาหารกินแล้ว โอ้อย่างน้อยเราก็โอ้โหเพียบเพียบเพียบของเพียบ แล้วได้ของมาเพียบเลยนะครับสำหรับซอมบี้หมูโอเคเราทิ้งก่อน เดี๋ยวเราจะไปฟาร์ม obsidian จากตรงนี้นะครับผมนะคือ obsidian อันนี้ เนี่ยเดี๋ยวพี่จะไล่ฟาร์ม obsidian ตรงนี้ก่อนละกันนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เดือดร้อนอะไรนะ โอ้เด อะไรลูกพ่อฮะ อะไร อะไรอะไรมียุงด้วย มียุงด้วยยุงโหดยุงโหดโอ้เจ็บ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  เฮ้ยมันมีบอสอยู่ข้างล่างคือบอสอะไรอะ บอสซอมบี้หมูเล็กเหรออ๋อซอมบี้หมูตัวเล็กงั้นเหรอโอเค โอเคเดี๋ยวเราฟาร์ม obsidian ไปอีกสักประมาณอัน2อัน3อันก่อนละกันนะครับผมเนาะ ซึ่งมันใช้ดาว Nether 1อันใช่ไหม น่าจะเอ๊ะไม่ใช่ดิมันไม่ใช่ใช้ดาว Nether มันใช้อะไรวะสรุปมึงใช้อะไรเนี่ยมาดิดิ โอ้ใช้เพชร2หนังสือ1แล้วก็ obsidian 4ซึ่งตอนนี้เรามี obsidian 3โอเครวมนี้เป็น4นะครับผมนะก็คือพี่จะทำใหม่นะพี่จะไม่ใช้อันเดิมนะครับเพราะว่าอันเดิมมันไม่โอเคสำหรับเรา โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงก็เห็นทางไกลเกินโอ้โหตัวนู้นก็มี วันนี้ยิงหนักมากโอ้โหนี่มันหลบได้ว่ะ เฮ้ย เมื่อก่อนมันหลบไม่ได้อย่างนี้นะทุกคนโอ้โห ตรงนี้เต็มไปด้วยทะเลเพลิงบอกได้เลยว่าเต็มไปด้วยทะเลเพลิงจริงๆดูดิ คือแบบมันเป็นฝีมือของแก๊สตัวเดียวเลยที่มันมาทำให้แบบขนาดนี้ดูดิ ทะเลเพลิงชัดๆโอเคอย่างน้อยเราได้ไอ้นี้มาละไอ้ obsidian นะครับผมนะก็คือเราสามารถเอา obsidian ไปทำได้ละเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าเรามีเพชรอีก2เม็ดไหม มีเพชร2เม็ดไหมโอ้พอดีเลย แล้วก็มีเพชรอีก1เม็ดแล้วก็หนังสือใช่ไหมหนังสือเราสามารถทำได้หรือเปล่า หนังสือกันเหลือได้ไว้ทุกคนได้แล้วก็หนังวัวอีก1อันโอเคของเราเยอะมากเลยวะเราเก็บของก่อนดีไหมอันนี้คือของที่พี่เอาไปทำนี่นะครับผมนะทำไอ สะพานนะครับผมนะสะพานที่โลเอนเดอร์นะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้ทำสะพานจนเสร็จละโอเค ทำสะพานเดี๋ยวนอนก่อนละกันทุกคนนะเดี๋ยวนอนก่อนละกันเดี๋ยวมันจะดึกเกินไปโอเคนอน นอนนะฮะนอนนอนนอนเดี๋ยวแหละโอเคเรียบร้อยตอนนี้ก็เช้าแล้วก็ฝนหยุดตกละเดี๋ยวเราไปตามหาหนังวัวไม่ต้องตามหาหนังวัวอยู่หน้าบ้านเราก็มี <laughs> นี่หนังวัวขอหนึ่งตัวนะลูกพ่อ ขอหนึ่งตัวนะ ถึงเองจะ กูขอตัวหนึ่งพอโอเค เราก็ได้หนังสือมาหนึ่งเล่มนะครับทุกคนนะเราก็จะเอาเพชร2เม็ดไปทำนะครับผมนะแล้วก็ทำโต๊ะคราฟด้วยนะตอนนี้เรามีไม้ไม่มีเลยไม้ไม่มีเลย <laughs> ทำไมกูจนไม้ไม่ได้ทำจริงเถอะ เนี่ยโต๊ะคราฟฟรีเรามีอยู่โอเคแล้วก็ ทำหนังสือก่อนก็คือเราเอาหนังไว้ดิแล้วก็กระดาษห่อหุ้มไป3อันอย่างนี้เราจะได้หนังสือมา1อันแล้วเราก็เอาไว้ดินี่แล้วก็เอา obsidian วางแบบนี้เลยแล้วก็เพชร2อันโอเคแล้วก็จะได้มาแล้วเราก็เอามารวมกับโต๊ะ craft นะครับซึ่งมันจะได้เป็นโต๊ะอันนี้นะโต๊ะนี้บอกได้เลยว่าเป็นโต๊ะที่โอเคอันนึงเลยนะแล้วก็ไว้ดีแล้วกันเนาะมันจะอยู่ตรงกลางโอเคเราจะเอานี้ใส่ไปนี่มันเป็นหนังสือนะที่เราสามารถ craft ได้ก็คือเราจะใช้ DIVI แล้วดูดิเรามีไหม DIVI นี่ไงอันนี้นะครับผมนะใช้กี่อันเอ่ยใช้3อันเรามีพอดีเลยแล้วก็ใช้อะไรอ่ะ ENR ENR นี่คืออันไหนเอ่ยน่าจะอันนี้นะโอเคน่าจะดีนะครับใช้เป็นจำนวนกี่อัน10อันนะครับผมแล้วเราก็กดไปเลย นี่ เป็นไง เป็นไงชิวอะครับทุกคนชิวอะครับโอ้โหเดี๋ยวแบบจริงแบบไม่อยากจะทิ้งดาบเนี่ยนะครับแต่ก็ต้องทิ้งนะครับทุกคนนะเพราะว่า เราได้ดาบแบบ damage 32อะทุกคน32อะ32คือแบบเดี๋ยว ผมว่าเอาดิ <laughs> เอาดีมาดิอันนี้ดีกว่าโอเคเราก็เอามา enchant ซะตอนนี้เราก็มี lapis หรือ ชิบหายแล้ว lapis ไปเดี๋ยวบทไปเนี่ย lapis กูหายไปไหน lapis ครับ ชิบหายแล้วครับ lapis หาย <laughs> ชิบหายแล้วครับ lapis หาย lapis น่าจะอยู่ที่โลก Enderman นะครับผมเป็นโลก Ender นะครับผมนะเราโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อย เฮ้ยนี่เลย lapis อยู่ที่โอ้ยสองกันโอเคไม่ได้เอาตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยเอา lapis ตรงนู้นมานะครับผมนะเดี๋ยวเราทำเพิ่มด้วยไอ เขาเรียกอะไรนะโต๊ะ enchant นะครับผมนะพี่จะเอาแบบพี่จะทำเพิ่มไปไว้ตรงนู้นแล้วกันทุกคนนะมันจะได้ง่ายๆโอเคเดี๋ยวเราลอง enchant ดูว่ามันจะได้อะไรดีมาไหมนะความคมโอ้ความคมว่ะ โอ้ความคมกระเด็นอัคนีพิฆาตโอเค ถือว่าเป็นของที่ดีชิ้นหนึ่งเลยนะครับแต่มันไม่มีอันเดียวก็คือ ฉกชิงนะครับซึ่งฉกชิงเราก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวเราไปส่งหนังสือแล้วกันนะพวกฉกชิงพวกอะไรเลยโอเคตอนนี้เราก็ มีแร่สีฟ้านะครับผมและแร่สีฟ้าเราสามารถทำกางเกงได้โอเคเดี๋ยวเราเอากางเกงไป enchant เพราะว่ากางเกง <laughs> อันนี้มันเริ่มเสื่อมสภาพแล้วเพราะว่าพวกนี้มันทนมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวพี่ F3H ให้ดูเนี่ย คือความทนของเนี้ยมัน 42,000 เลยทุกคนคือแบบมันเยอะมากอ่ะ 42,000 อ่ะอันนี้มัน200อ่ะ <laughs> คือมันต่างกันแบบ อันนี้มันคือแบบขุมนรกกับไอ้ <laughs> ขุมนรกกับไอ้เนี่ยทุกคนเข้าใจว่าแบบสวรรค์สวรรค์กับขุมนรกอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นโอเคแต่ไม่ work ว่ะโอเค มันยังไม่ work เราต้องได้แบบ4เราต้องได้4ของทน <laughs> ให้ของทนมาอันเดียวพาย โอ้ขอดีๆเลยสิต้องอย่างนี้เลยสิวะต้อง4ต้อง4แบบทั้งตัวแบบดีโอ้ถือว่าโอเคทุกคนนะ เอารองเท้าเราขาดแค่ เขาเรียกอะไรนะขาดแค่เนี่ยเห็นปะเราก็จะแบบวับนั่นวับนี่แป๊บเดียวเห็นปะแล้วก็สามารถตี แป๊บเดียวตายโอเคเห็นปะเราก็จะแบบโอ้โหแบบความเร็วสูงความเร็วสูงเป็นไงเนี่ยเราขับดาบแบบนี้ได้เราก็ถ้าเจอปุ๊บปุ๊บโอเค เฮ้ยยิง golem กูมา ยิง golem กูมาฮะ อะไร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 ฮะยิง golem ลำไมอะฮะแล้วก็ตอนนี้พี่บอกได้เลยว่าตอนนี้พี่อยากได้ดาบอันนี้มากเลยทุกคนเดี๋ยวพี่ให้ดูนะ คือมันไม่มีแบบดาบแบบอื่นที่มันดีกว่านี้แต่แบบพี่อยากได้ดาบอันนี้มากเลยทุกคนก็คืออันนี้นะเดี๋ยวเรากดให้ดูแล้วกันนะครับก็คือ ดาบอันแรกเลยนะครับก็คือดาบทองนะครับดาบฉกชิง10ก็คือ พี่ทำไมถึงอยากได้ดาบฉกชิง10ก็คือเราเอาไว้ฟาร์มอย่างแรกก็คือฟาร์มทองฟาร์มกับซอมบี้หมู นะครับผมนะอย่างที่สองก็คือเอาฟาร์มกระดูกได้ฟาร์มแบบ มรกตได้อะไรเงี้ยเราสามารถฟาร์มได้จากหลายๆซอมบี้เพราะว่าเรามีที่ปั๊มเยอะมากเลยเพราะว่าเรามีทั้งที่ปั๊มซอมบี้น้ำ ปั๊มหลายๆอย่างปั๊มโครงกระดูกก็ยังได้นะครับทุกคนนะคือหลายอย่างมากนะครับที่เราสามารถปั๊มได้แต่ตอนเนี้ย บอกได้เลยว่า ทองคืออะไรอะทองมีแค่นั้น <laughs> ซึ่งมันใช้บล็อกทองเท่าไหร่นะเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะครับผมนะบล็อกทอง มันใช้บล็อกทองประมาณ30บล็อกนะครับผมซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ เดี๋ยวดูให้ดูนะ ว้าวกูมีอยู่3บล็อก <laughs> ขาดอีก27บล็อกโอ้โห กูจะไปหาจากไหนไม่ได้ถามจริง นั่นแหละทุกคนมันก็ปัญหาแค่อยู่ตรงนี้แหละนะแล้วก็แค่ตามหาบล็อกทองให้มันได้เยอะที่สุดเท่าที่เราทำได้แล้วก็ต้องฟาร์มทองจากซอมบี้หมูไม่งั้นก็หลายๆอย่างนะครับผมนะโอเคเห็นไหมเราสามารถไปนู่นไปนี่ได้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้างบนนู้นมันมีอะไรนะครับผมนะเดี๋ยวข้างบนนี้เนี่ย อยากดูว่าข้างบนต้นไม้มันมีอะไรเฮ้ย ต้นไม้มีอะไรอ่ะ แค่โอ้โหกูเกือบตาย กูเกือบมาตายกูข้างบนแล้ว ทุกคนดูดิ เกือบตาย <laughs> เราได้อะไรมีชุดเพชรเหรอโอ้ชุดเพชรแล้วก็กล่อง นี่เหรอโอ้ ถือว่าเป็นกล่องที่ดีนะครับทุกคนแล้วก็มีอะไรอีกไหม ดูข้างล่างหน่อยโอเคเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็มีอะไรข้างล่างไหม เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอุ้ยทอง ทอง โอเค คนกูได้ทองเลยคนทอง นี่มันทองกูดีแล้วที่ขุดลงมา โอ้โหขุดลงมาเหมือนรู้อยู่แล้วแต่จริงไม่รู้หรอกนะครับไม่รู้จริงๆนะว่ามันมีทองอยู่ข้างล่างแต่ ว่ะ สุดยอดเลยว่ะโอเคแล้วก็มีไม้อยู่ข้างล่างโอเคสบายใจ โอ้ รู้สึกสบายใจแล้วที่เราได้ทองมาแล้วก็เดี๋ยวเรา <laughs> เติมเลือดให้มันเต็มก่อนแล้วกันคือตอนนี้พี่อยากได้ เบาดุดขนนกมากแต่ไม่รู้ว่าเราจะไปหาจากที่ไหนนะครับผมก็คือเราก็ได้แต่ภาวนาไปก่อนว่าเราจะหาเจอหรือเปล่านะครับผมนะแต่ตอนนี้กูอยากได้ทองเพิ่มไปด้วยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลงไปก่อนแล้วกันขออนุญาตลงดูก่อนแล้วกันเผื่อมันมีแบบ มีทองอีก <laughs> โลภอ่ะเห็นแล้วโลภอ่ะทุกคนไม่มีอะไรอ่ะ ฟาร์มแมงมุมเหรอโอ้มี spawner แมงมุมอยู่ข้างบนนี้ด้วยทุกคนเท่ของจริงว่ะแล้วก็มีตรงกลางตรงนี้มันทำอะไรได้เหรอ โอเคมีอะไรไหม เดี๋ยวลองขุดลงไปดูสักประมาณหลายๆบล็อกดูนะเผื่อมีอะไรตรงกลาง ตรงกลางน่าจะเป็นแก่นของต้นไม้ต้นนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรโอเคช่างมัน ช่างมันแล้วกัน โอ้ย โอ้ย โอเคกินซะอิ่ม กูจะตายเพราะดาบนี่แหละทุกคนนะถ้าพี่ตายทุกคนก็อย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับผมนะ <laughs> ยิ่งงูๆกันอยู่อันนี้แมงมุมอีกแล้วว่ะตอนนี้เราสามารถฟาร์มใยได้นะครับผมนะเนี่ยดูดิอะไรอะแมงมุมหลายที่มากเลยดูดิ กูสามารถฟาร์มใยได้ว่ะทุกคนเลยสุดยอดเลยโอเคถือว่าดีถือว่าดีถือว่าเป็นแบบผลงานที่ดีนะครับที่เราขึ้นมาเจอบนนี้นะ เราไปอู แต่ถ้าเราตกลงไปได้ตายแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเราจะตกแล้วเราจะลงไปไงนั่นแหละปัญหาแต่ที่รู้อยากจะรู้ว่าอะไร ไม่ อะไรอ่ะแค่ เจออะไรอ่ะปึ๊บ อุ้ยเรามีไอเทมเกิดใหม่แล้วก็อู้ ยาอะไรยาดีอีกแล้วเหรือโอเคของจริงว่ะแล้วก็ไอเทมต่างๆนะครับผมเนาะก็ดีอยู่มั้งโอเคเดี๋ยวเราลองทุบดูแล้วก็เผื่อมีอะไรลงไปข้างล่าง เดี๋ยวพี่จะลองดูโอเคเดี๋ยวเราจะลองปุ๊บโอเคมีไหม โอ้โหยิ่งลงยิ่งมืด <laughs> กูจะตาย โอเคเราต้องลงแบบนี้ทุกคนไม่งั้นเราตายแน่ๆไม่งั้นเราแบบ ควรลงจากตรงนี้ตายแน่ๆแหละโอเค โอ้ยค่อยค่อยเฟรมค่อยไป <laughs> ค่อยเป็นค่อยไป โอเคเราอยู่ในโลกเนี่ยโอ้ดูทุกคนถ้าเราไม่ลงน้ำหรือว่าตกโลกลงไปเราตายแน่ๆเลย ก็คือเนี่ยดาบนี้มันก็ถือว่าโอเคครับสำหรับการเดินทางนะแต่มันไม่โอเคตรงที่ว่าอะไรรู้ไหม มันไม่โอเคตรงที่ว่า ถ้าเราขึ้นไปที่สูงแล้วเราไม่สามารถลงได้นะครับบอกได้เลยอันนี้อย่างแรกเลยนะ อันนี้อย่างแรกเลยนะที่เราแบบขึ้นมาที่สูงปุ๊บเราไม่สามารถลงได้นะครับเนาะ โอเคค่อยลงไปค่อยลงไปโอเคอย่างน้อยเราก็ไม่ตายวะโอเค เอาสวัสดีลุง ลุงมาทำอะไรอะ ลุงทำอะไรเหรอครับดูซิลุงเขาแลกแล้วโอ้แลก ลุงไอเทมชุดนี้ถือว่าดีครับผมมันแลก ดีได้นะไอบอลสลามได้นะครับเราก็จะไม่ขาดแคลนบอลสลามนะโอเคถือว่าเยถือว่าดีถือว่าดีเห็นปะเห็นปะนี่แหละทุกคนนะ ถ้าเราจะไปเรือเหาะก็น่าจะง่ายครับผมแต่ตอนนี้เราต้องเก็บของก่อน <laughs> เก็บของก่อนละกันนะครับทุกคนนะโอ้โห ทางเดินก็แบบ น่าปลอดภัยจริงเลย โอเคปุ๊บขอกินก่อนขอกินก่อนคือดาบอันนี้มันค่อนข้างสองคมนะเห็นจะเห็นแบบนี้พี่เป็นคมเดียวไม่ใช่หรอมันสองคมตรงที่ว่า ก็หนึ่งก็คือถ้าเราพลาดเรามีโอกาสตายได้เลยเพราะว่าเราไม่มีเบาดุดขนนกนะครับเพราะว่าถ้าเราแบบ ขึ้นไปที่สูงไปที่อะไรแบบเนี้ยเราถ้าเราพลาดที่ตายได้เลยนะบอกได้เลยว่า ตายแง้งแง้ง <laughs> ไม่น่ารอดนะครับผมบอกได้เลยว่าไม่น่ารอดนะ <laughs> แล้วก็เราได้ชุดเพชรมาซึ่งชุดเพชรตอนนี้เราแทบไม่จำเป็นแล้วนะครับผมนะสำหรับเรานะแล้วก็เรานี่เก็บไปเก็บไปเก็บไปแล้วก็ไอเทมคืนชีพงั้นเหรอเราได้ทองมาอีก7อันนะครับผมนะซึ่งเป็นอะไรที่ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เรา ได้ทองมาเยอะมากแล้วก็ทองเดี๋ยวรวบรวมทองดีกว่าเดี๋ยวพี่จะรวบ <coughs> เดี๋ยวพี่จะรวบรวมทองในหมู่บ้านเรานะครับผมนะซึ่งทองพวกนี้ เราก็ต้องแบบเก็บไว้ให้เป็นที่เป็นทางนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เดี๋ยวเห็นปะมันจะได้แบบ อย่างหนึ่งก็คือเราต้องรวบรวมทองให้มันได้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วก็มรกตมาดิ ก็มีอีกไหมมรกตโอ้มรกตเรามี10 22เลยนะโอเคถือว่าดี ตอนเนี้ยพี่ต้องการขยายพันธุ์ NPC ให้มันได้เยอะขึ้นอีกไปแบบอีกขั้นหนึ่งอะทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือถ้า NPC เราเยอะเว้ยเราก็สามารถแบ่ง NPC ไปแบบฝั่งนั้นฝั่งนี้ฝั่งโน้นแลกอะไรต่างๆได้นะครับผมซึ่งเราจะ แลกขนมปังมาเยอะๆโอเคโดนกู เฮ้ยเดี๋ยวโอเคลุงมีไฟฟักทองแล้วหรือ โอเคถือว่าดีถือว่าดีถือว่าลุงทำการบ้าน โอเค นี่แหละพอได้ดาบแบบดาบบินได้อะคือแบบเป็นอะไรที่แบบโอเคมากเลยสำหรับพี่นะแล้วก็เราต้องตัดขนแกะด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อีกหลายอย่างแล้วก็เราต้องพังรางรถไฟไปก่อนแล้วกันเนาะตัดขนแกะแล้วก็สร้างอาชีพให้ NPC ตัวไหนที่ยังไม่มีอาชีพเราค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันแล้วก็นอนก่อนให้ NPC เขาฟื้นขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะ ขยายไอ้เนี่ยเตียงนอนให้มันแบบเต็มนี่ไปเลยแล้วเราก็จะทำให้ NPC มันแบบล้นนี่ไปเลยทุกคนถ้ามันล้นมันจะสามารถแบบผสมพันธุ์กันได้เยอะแล้วเราก็จะสามารถเอา NPC ไปย้ายไปฝั่งนั้นฝั่งนี้ฝั่งโน้นในการแบบทำนั่นทำนี่ทำโน้นนะครับผมนะทำนั่นทำนี่ทำโน้นก็คืออะไรก็คือ จะบอกว่ามันสามารถทำได้หลายอย่างนะครับผมนะก็คือ อะไร ฆ่าโกเลมนะครับผมนะฆ่าโกเลมได้ไม่ว่านะเพราะว่าโกเลม <laughs> เรามีฟาร์มโกเลมตรงนู้นอยู่แล้วก็โกเลมตรงนี้มันแทบไม่จำเป็นแล้วอะแต่มันก็จำเป็นอยู่นะเพื่อที่โกเลมจะได้ช่วยเราแบบฆ่านั่นฆ่านี่แล้วก็แมลงสาบเพียบเลย แม่หมู่บ้านเรานี่สกปรกจะได้เลยเนี่ยแมลงสาบเพียบ <laughs> สกปรกจะได้เลยเราเนี่ยโอเค เดี๋ยวเราจะตัดขนแกะก่อนแล้วกัน จบแล้วอย่างหนึ่งพี่ว่าจะทำฟาร์มไอ้ขนแกะอัตโนมัติเนี่ยว่ะแต่ยังไม่ได้ทำใช่ไหมแต่ต้องทำแล้วต้องทำละ ต้องเริ่มทำแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเราไม่เริ่มทำตั้งแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ตอนไหนแล้วอย่างนึงก็คือเหล็กเราเยอะละเราก็สามารถทำได้เรื่อยๆเลยนะฮะ ฟาร์มขนแกะอัตโนมัติใช่ไหม โอเคคือแกะเราจะไม่เลี้ยงไปมากกว่านี้นะถ้าเลี้ยงไปมากกว่านี้หญ้ามันจะเกิดไม่ทันบอกได้เลย <laughs> เกิดไม่ทันแน่นอนนะครับผมนะบอกได้เลยว่าแน่นอน <laughs> เกิดไม่ทันแน่นอนนี่โอเค เนี่ยเห็นไหมถ้าเราแบบมีพวกชุดพวกอะไรเงี้ยถือว่า work แหละแล้วก็เดี๋ยว เราจะลองเอาดาบเบตีบอสนี่ไปดาบอันนี้นะตีบอสดูนะครับว่ามันจะได้ดีหรือเปล่าแล้วก็บอสเมื่อกี้ <laughs> มันได้หายไปแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ที่เสกไปได้หนึ่งอันนี้แล้วก็มีอีกไหมที่เสกไปได้โอเคแล้วก็ ที่เสกโอเคเราจะได้เสกมาได้หนึ่งตัวประมาณหนึ่งตัวใช่ไหมโอเคประมาณนี้ เราก็ เบเบดโอเคเรามีเบไม่ใช่นี้เบเบดหนึ่งอันโอเคเอาเบเบดไว้ตรงกลางแล้วก็อันนี้ไว้รอบๆนะครับผมแล้วก็มันจะได้แบบนี้มาซึ่งเราก็แบบนี้แล้วก็จึ๊บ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 โอเคเราจะได้แบบนี้มา เดี๋ยวเราจะลองเสกบอสที่มันแบบ โหดไปเลยละกันเนาะโหดแบบไม่ต้องโหดมากถึงขั้นขนาดนั้น ว่าจะลองเสกบอสแดงละกันให้มันแบบดูโหดบ้างนะครับผมเนาะแต่เราต้องลองดู โอเคบอสสีแหละบอสแดงใช่ไหมบอสแดงนะ บอสแดงมันขั้น3ลองบอสม่วงดูไหม บอสม่วงน่าจะ work นะทุกคน แต่บอสดำยังไม่ได้นะครับบอสดำเรายังไม่ถึงขนาดนั้น บอสแดงก่อนแล้วก็ได้บอสแดงเห็นปะถ้าเป็นบอส skeleton มันจะไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับเห็นปะ โอ้ยกูก็ว่าอยู่ตีไม่เข้าเห็นปะดูดิ ลองเทียบกับดาบอื่นนี่แบบลดเป็นข้อลดเป็นข้อเลยนะโอเคเดี๋ยวพี่ลดเสียงให้ละกันนะครับผมนะเสียงศัตรูโอเค โอเคเห็นปะมันจะลดแบบเยอะใช้ได้เลยนะถือว่า work อะถือว่า work อะนะครับสำหรับบอสแดงนะตอนนี้ต่อไปที่เราสามารถเสกบอสแดงได้เรื่อยแล้วเพราะว่าเรามีดาบที่สามารถโจมตีบอสแดงได้รัวๆแบบนี้ได้เห็นไหม แต่เราตีอย่างนี้ดีกว่านะยีดีกว่าเยอะนะครับผมนะแล้วก็ดาบนี้มันสามารถติดไฟด้วยใช่ไหมบอสแดงก็จะติดไฟไปโอเคดีนะว่าเฮ้ยลองดูนี้ดิแรงมั้วะ อุ้ยมันไม่แรงหรอทุกคนดูดิ ไม่แรงเลยไม่แรงเลยโอเคดาบบินก็สามารถตี monster ทีเดียวตายเกือบทุกตัวเลยนะบอกได้เลยเกือบทุกตัวเลยนะยกเว้น golem แล้วก็เป็นพวก Enderman นะครับผมนะ Enderman น่าจะตีตั้ง2ครั้งนะครับผมนะแต่ golem น่าจะตี3ครั้งประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็สามารถไปล่า Enderman ได้นะครับล่าบอสล่าอะไรอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวพี่จะไปทำฟาร์มเบเบด ฟาร์มเบเบดเลยทุกคนเป็นฟาร์มเบเบดที่มันอยู่ข้างบนเห็นไหมแต่ตอนเนี้ยต้องหาทำนี่ก่อน หาทำเขาเรียกอะไรนะ ถังน้ำซึ่งเราต้องใช้ถังน้ำในการแบบหย่อนตัวลงนะครับทุกคนนะเพราะว่าถ้าเราไม่มีถังน้ำในการหย่อนตัวลงเราตายแน่ๆบอกได้เลยว่าตายแน่ๆสาธุขอให้ drop เถอะนะไม่ drop ไม่ได้นะลูกพ่อต้อง drop นะต้อง drop นะต้อง drop นะเจ็บเจ็บ อุ้ยสีแดงชิวๆสีแดงเป็นสีที่โปรดปรานโอเค มันก็ได้ของมาค่อนข้างเยอะครับผมก็คือของพวกนี้ก็สามารถ ทำเป็นแบบอย่างอื่นได้นะครับผมนะก็จะได้หนึ่งประมาณนี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะลองเอารองเท้าแดงไป enchant ดูนะครับว่ามันจะได้ อะไรไหมลองดูดิ ตอนนี้เราสามารถแร่แดงเราหมดยังโอ้ยแร่แดงอีก9อ่ะโอเคแล้วก็จะเอาแร่แดงนี้ไปทำเป็นรองเท้านะครับซึ่งเราจะพยายามหานี่ให้ได้ หา ไม่ใช่ดิ มันโอ้เดี๋ยว เราจะพยายามเดี๋ยวแป๊บนึงพี่หานี่ก่อนแป๊บนึงนะ ไม่มีจริงเลย lapis อะ lapis เรามีอยู่5สุดท้ายแล้วทุกคน ซึ่ง lapis พี่จำได้ว่าพี่น่าจะเก็บไว้อยู่นี่ไงอีก3อันโอเคเดี๋ยวลองดูถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยไปเอา lapis อยู่นู่นก็ได้ โอเคลองดูนะ ขอให้ได้ถูกสาธุปุ๊บ โอ้โหอันเดียว ล้างครับผมล้างจนกว่าจะเจอ เบาดุดขนนกนะครับทุกคนนะ ทนไฟไม่เจอโอ้ ขอเถอะนะขอเถอะนะขอเถอะนะพี่ผมไม่ไหวละผมอยากได้มากๆโอ้โหใช้2เลเวลอันเนี้ยทนไฟ ไม่งั้นเราก็ต้องหาจาก NPC อ่ะทุกคนเดี๋ยวเบาดูดขนนกในนี้ไหมวะ เบาดูดขนนกเบาดูดขนนกเดินจะแข็งไม่เอาเอานุ่มนุ่มนวลไม่เอามีไหมเบาดูดขนนกทนแรงระเบิด แหลมทะลุนุ่มนวลกระเด็นชกแห่งท้องทะเลแล้วก็ป้องกันมันไม่มีนะครับทุกคนซึ่ง เสียใจปะ <laughs> เสียใจจริงๆเสียใจจริงๆเสียใจจริงๆโอเคไปเดี๋ยวเรากลับไปเอา lapis ที่โลกEnder ก่อนละกันนะครับผมแล้วก็ อะไรครับผมมีนี่ครับผมมีครับผมมาดู กอเรานั้นน่ะมันคนละชั้นอ่ะโอเค อะไรทีเดียวตายเห็นปะคือตอนนี้เราสามารถแบบไปบวกกับพวก monster พวกนี้ได้เลยเว้ยเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะแต่เราไม่บวกนะครับเพราะว่ามันเป็น monster ที่ค่อนข้างแบบกระโปกอะกระโปกเข้าใจครับว่ากระโปกแบบค่อนข้างแบบอ่อนด้อยนะครับอ่อนด้อย <laughs> อ่อนจ้อยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราลงไปเนี่ยเห็นไหมนี่พี่ได้ทำอันนี้นะครับผมก็คือการเอา slab มาวางตัวนี้ซึ่งไม่ให้ Enderman เกิดทางเดินของเรานะครับผมนะ ก็คือ Enderman มันสามารถเดินข้างบนได้แต่มันไม่สามารถเกิดได้นะมันเดินข้างบนหัวเราได้เว้ยแต่เฮ้ยบอสเขียวอะ บอสเขียว บอสเขียว บอสเขียวโอ้โหเสียงดังเกินแป๊บนึงทุกคน ลดให้มันเหลือประมาณ เหลือ3แล้วกันทุกคนนะน่าจะได้ยินเสียงอยู่นิดหน่อยเนาะโอเคบอสเขียวอะ <laughs> ขอโลบบอสเขียวสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันทุกคนบอสเขียวนี่เป็นอะไรที่เราต้องการมาก นะครับผมนะต้องการแบบไม่ใช่น้อยๆต้องการแบบมากๆอะทุกคนลายครับโอ้ต่อยโดนโอ้บอสเขียวตีบอสเขียวตีโอเคบอสเขียวตีป่ะ อะไรนี่แอตอบละโอเคเห็นปะก็คือ Enderman พวกนี้แล้วมันสามารถ drop ของบอสได้ดีมากๆบอกว่าดีมากๆเลยก็คือ เดี๋ยวทำไมพวกนี้มันยังอยู่ดีวะเนี่ย เจ๊เข้จริงจัง lapis กูบด lapis กูบดดีกว่า หายละ ไม่เหลืออะไรเลยโอ้โห lapis แบบบดอะบดเกลี้ยงเลยทุกคนเราเป็นชั้นหมดเลยเหรอ โอ้แล้วกูจะไปหาที่ไหนวะ lapis ยิ่งหายาก ยิ่งหายากจริงๆ มันมีอะไรไหมที่แบบเราสามารถแลก lapis ได้ไหมอะ อันนี้พี่ต้องการจริงๆนะทุกคนนะเพราะว่า lapis มันมีจำกัดจริงๆอะ โอ้ยมันยังไงก็ ถึงข้อจำกัดของ lapis อะทุกคนเนาะ นะครับผมก็เราดูก่อนละกันค่อยว่ากันอีกทีนึงโอเคเดี๋ยวคลิปนี้พี่ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมไว้เจอใหม่ part หน้าเดี๋ยว part หน้าพี่จะขึ้นไปทำอันนี้ ถึงไหมเนี่ยโอเคถึง โอ้ เห็นปะคือพี่จะพยายามทำให้อะไรอะ แค่มันคือปราสาทเหรอ จะไป แต่ก่อนที่เราจะไปเราต้องหานี่ให้ได้ หาไอ้เบาดุขนนกให้ได้นะครับทุกคนนะไม่งั้นเราซวยแน่ๆแหละไม่งั้นเราซวยแน่ๆโอเคเดี๋ยว part นี้พี่ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันไว้เจอใหม่ part หน้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมนะดาบบินเราก็ทำมันเรียบร้อยแล้วเหลืออย่างแรกอย่างเดียวก็คือ หลายๆก็คืออันเรียกอะไรนะ ไอ้นี่นะครับผมนะ ไอ้นี่คืออะไรก็คือ เบาดุดขนนกเราต้องหาให้ได้นะครับผมเราต้องเร่งการหาให้ได้ไม่งั้นเราตายแน่ๆเลยก็คือเห็นว่าเราโดดเมื่อกี้ กูแทบตายทุกคนแทบตาย คือดาบมันเนี้ยมันได้มีการผ่อนลงนะครับก็คือแบบสมมติเราลงปุ๊บแล้วเราค่อยลงค่อยลงแบบเนี้ยเนี่ยค่อยลงแบบเนี้ยคือ damage อ่ะมันก็จะไหนปะมันก็จะเข้าอยู่ดีเว้ยซึ่งมันผ่อนไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผมนะนั่นแหละมันก็เลยเป็นปัญหาที่ มากๆสำหรับเรานะครับทุกคน นั่นแหละโอเคถึงมันจะเป็นปัญหาแต่เราก็ต้องหาวิธีแก้ได้นะครับผมทุกคนโอเคไปลองดู โอเค PC อย่าลืมผสมพันธุ์กันนะทุกคนนะโอเคบ๊ายบายนะฮะ